มาพบกับรถสุดเท่ TOYOTA REVO SINGLE Cab 2.8J PLUS สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องนิดศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้ลินมาพร้อม กับ TOYOTA REVO SINGLE Cab 2.8J PLUS นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเดิมไฟเดิมนะคะ เรามาพร้อมกับ แม็กเวลนะคะ ใหม่ ยางใหม่ด้วยนะคะ เรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ พร้อม นี่นะคะ กระจกมองข้ามโครเมียม โครเมียมหมดเลยนะคะ เป็นรถ คอกรั้วเพลาลอยนะคะ เป็นเพลามาดูหัวเพลากันก่อนนะคะ หัวเพลานี้เป็น TCPY นะคะ เป็น บรรทุกจุกๆกันเลยนะคะ หัวเพลา มาดูช่วงล่างเลยจ้าไป คันนี้มากับโช้ค6ต้นนะคะแหนบตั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 บและสาแหลกตรงเตง สกี ครบจบในรถคันเดียว ตามมาเบิงภายในกันค่ะ พวงมาลัยปรับได้ 4 ระดับพร้อมแอร์แบ็ก3 ลูกนะคะ นี่แล้วก็นี่แล้วก็ หัวเข่านะคะ มาดูเรือนไมล์กัน เรือนไมล์คันนี้ วิ่งเพียง 69,000 กิโลค่ะ ดูเครื่องเล่น DVD พร้อมรองรับระบบบลูทูธ USB แล้วก็รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ครบจบในเครื่องนี้ มาดูแผงแอร์กัน แผงแอร์ปั๊บ เรียบร้อยค่ะ เซ็ตซับ เรามีกล่องใส่เอกสารกล่องอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ มาพร้อมเกียร์ 5 สปีด และเกียร์ถอยเด้อ นี่มีแนวเก็บของพร้อมสัมภาระ หรือเป็นที่วางแขนได้นะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่ ตามมาเบิงเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 มาพร้อมระบบเบรก ABS และ EBD นะจ๊ะ รถคันนี้เป็นปี 2020 นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นกระบะซิ่งวิ่งยืนหนึ่งนะคะ มาดูส่วนของคอกกันบ้างนะคะ เป็นคอกแซมเลตติดมากับป้ายแดง โปรโมชั่นของเรา เป็นโปรโมชั่นกระบะซิ่งวิ่งยืนหนึ่งนะคะผ่อนเพียง 4,990 บาท อย่าลืมโทรมานะคะที่ 081 499 9044 ขอย้ำด้วยค่ะ รถคันนี้ราคาเพียง 589,000 บาท กับโปรโมชั่นกระบะซิ่งวิ่งยืนหนึ่งนะคะผ่อนเพียง 4,990 บาท อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องรินด้วยนะคะ วันนี้น้องรินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ